สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม คุณเบนโตะมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่คุณเบนโตะที่มีอาชีพเป็นครูฝึกนักศึกษาวิชาทหารครับ แล้วก็ต้องพบกับพฤติกรรมแปลกๆชวนหลอนของนักศึกษา เหตุการณ์ย้อนกลับไปประมาณสักเก้าปีที่ผ่านมาครับ คุณเบนโตะมาพร้อมกับเรื่องคืนต่อรอง มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สามกับสายของคุณเบนโตะกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณเบนโตะ
ครับ สวัสดีครับพี่แจ๊คครับผมแล้วก็สวัสดีพี่ๆทีมงานทุกท่านด้วยนะครับผม
ครับผม ขออนุญาตถามก่อนคำถามแรกเลย เบนโตะเป็นชื่อเล่นจริงๆหรือเป็นนิกเนม
เป็นทั้งชื่อจริงแล้วก็ชื่อชื่อ nickname ด้วยครับพี่
เฮ้ย ชื่อเบนโตะเลยเหรอ
คือจริงเมื่อก่อนเนี่ยผมจะจะชื่อเบน
อืม
แล้วก็ตอนตอนขึ้นมปลายมาเพื่อนก็จะเปลี่ยนจากเบนเป็นเป็นเบน
อืม อืม อื
มันก็เลยเพี้ยนแต่แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกเบนโตะ
ม นึกถึงข้าวกล่องที่ญี่ปุ่นเลยเบนโตะเนี่ย หิวเลยเนี่ย
ครับผม ครับผม
<laughs> นะฮะคุณเบนโตะกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ยังเลยครับครั้งแรกครับพี่
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ปกที่แรกเลยก็ฟังย้อนหลังครับก็แล้วก็ ฟังฟังฟังทุกวันเลยครับเรียกว่าเข้าเส้นเลยทำกับข้าวก็ฟังขับรถก็ฟัง
ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นอนเล่นเกมอยู่ก็ฟังฟังจนแฟนผม กล้าฟังรายการสดด้วยเลย
เยี่ยมเลยนะฮะ
ปกติเขาไม่เคยเขาก็ไม่ฟังเขากลัว
เออ เออถือว่าฟังไปเป็นเพื่อนกันก็แล้วกันนะ คุณเบนโตะ
ก็เลยได้ได้
ผมผมผม
ได้สมาชิกเพิ่ม
ผมถามหน่อยเมื่อกี้ได้ฟังเรื่องของของพี่ชิวไหม
ครับผมพี่ ฟังอยู่ครับผมก็
ได้ได้ยินไหม
ตื่นเต้นอยู่ ก็เหมือนจะแว่วๆครับพี่
อ่าได้ยินเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับพี่ได้ได้ดีเหมือนกันครับ
โอเค โอเคอ่ะ
ผมก็ตื่นเต้นอยู่ผมไม่รู้ว่าผมตื่นเต้นคุยกับพี่แจ็คครั้งแรกหรือว่าตื่นเต้นกับเรื่องพี่ชิวเมื่อกี้ไม่รู้
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นคลายความตื่นเต้นก่อนเดี๋ยวเรามาว่ากันถึงเรื่องนี้เหตุการณ์ณตอนนั้นเนี่ยตัวของคุณเบนโตะมีอาชีพเป็นครูฝึกนักศึกษาวิชาทหาร
ครับ ใช่ครับพี่ใช่ครับ
อ่านะครับสถานที่เหตุเกิดตรงไหนสถานที่ที่มันเกี่ยวข้องกับราชการส่วนราชการไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ครับได้ครับพี่
นะครับคืนต่อรองเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้
ครับผมขอเล่าเลยนะครับผม
ได้เลยครับผม
ครับผมเรื่องนี้ก็จะเกิดประมาณเดือนสิงหาคมปีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนาะ
ครับ
ตอนนั้นผมก็ ผมเคยศึกษาอยู่ที่มหาลัยแห่งนั้นแหละแล้วทีนี้ก็จบมาแล้วก็ไปเป็นครูฝึก
ครับ ครับ
แล้วก็ได้กลับมามาทำกิจกรรมคือเป็นการฝึกทบทวนที่นี่จะมีชมรมนักศึกษาวิชาทหารเนาะ
ครับ
ก็จะมีการฝึกทบทวนอย่างเงี้ยตั้งแต่รุ่นผมมาเพราะว่ารุ่นผมเป็นรุ่นแรกตั้งแต่ปีห้าสองอะฝึกมาเป็นรุ่นแรกเลย
อืม อืม
ก็ฝึกอย่างเงี้ยมาตลอดทุกปีทุกปีแต่มาปีนั้นนะครับผม
ครับ
เราก็จัดการประมาณสิงหาก็ฝึก
อืม
ตอนเช้าก็ฝึกปกติทุกอย่าง
ครับ
ทำกิจกรรมก็มีการจุด ประทงประทัดจุดระบงจุดระเบิด
อืม
เดี๋ยวผมขออธิบายลักษณะภูมิภูมิประเทศของของสถานที่ฝึกหน่อยนะครับผม
ครับ
จะเป็นสวนป่า
อืมอืม
สวนป่าเขาเรียกว่าสวนป่าหอดูดาว
ครับ
ก็จะมีถนนตัดกลางระหว่าง ป่าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหอดูดาวแล้วก็จะเป็นลานกิจกรรม
ครับ
ตรงลานกิจกรรมของหอดูดาวเนี่ยเราจะตั้งเป็นกองอำนวยการฝึก
อืม
ครับผมแล้วก็ฝั่งทางป่าเนี่ยเราก็จะเอาไว้ใช้เป็นสถานที่ฝึกด้วย
ครับ
ครับผม ก็วันนั้นก็ฝึกกันปกติจนถึง จนถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับประมาณ
อืม
สี่ทุ่มเราก็ปล่อยเด็ก นักศึกษาเนี่ย เข้าที่พัก
อืม
ผมก็ได้พานักศึกษาอ่าผู้หญิงเนี่ยไปไปนอนที่หอดูดาว
ครับ
<coughs> โทษนะครับพี่
ครับ
ก็พาไปนอนปกติก็ผมกำลังจะนอนเลย
อืม
ทีนี้มันมี นักศึกษาผู้ชายวิ่งมา ตะโกนมาเลยครูครับครูครับขอธูปหน่อยครับมีธูปไหมครับมีธูปไหมครับ
อืม
มีเด็กโดนผีเข้าครับครู
อืมอืม
ผมก็สะดุ้ง
ครับ
ผมก็เลยวิ่งเอ้า ธูปไม่มีเดี๋ยวพาครูไปก่อน ผมก็วิ่งไปไปไปที่กองอำนวยการฝึก ไปถึงผมก็ก็ถามพี่ที่เขาอยู่ตรงนั้นนะว่าเอ้ยพี่เป็นเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ทำไมเด็กวิ่งไปแบบนั้น คนชื่ออาร์มเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ย น้องรอดอปีห้าเนี่ย มันเดินไปฉี่ฝั่งนู้น
อืม
ฝั่งป่า เสร็จแล้วอยู่ดีๆมันฟุบลง
ครับ
ฟุบเสร็จมันคลานลอดท่อระบายน้ำมาฝั่งกองอำนวยการฝึก
ครับ
คลานไปคลานมาคลานเหมือน ลักษณะการคลาน เหมือนแบบขาและแขนเขาไม่ได้ติดพื้นเลยพี่เหมือนแบบ
อืม
คลานแบบเร็วมากคลานคลานไปคลานมาคลานเหมือนคนปกติจะคลานไม่ได้อย่างเขา
อืม ครับ
ก็คลานไปคลานมาเสร็จเอ้ยก็เลยสั่งให้ช่วยกันจับ จับรอดอคน คนนั้นไว้เนาะ
ครับ
<coughs> แล้วก็ เลยถามเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไง
อืม
น้องรอดอคนที่ที่คลานอ่ะ ก็ตอบกลับมาว่ากูจะเอามันไปอยู่ด้วย
อืม
เสียงแบบแข็งๆ
ครับ
กูจะเอามันไปอยู่ด้วยกูจะเอามันไปอยู่ด้วย พูดย้ำๆอยู่นั่นเราก็เลยจับตัวไว้
ครับ
จับตัวไว้เสร็จ ก็พยายามเขาก็พยายามที่จะคลานไปคลานมาคลานพยายามที่จะคลานกลับไปฝั่งป่า
อืม ครับ
แต่ทุกคนก็เออช่วยกันจับไว้เนาะ
อืม
ถามเราก็ถามว่าเอ้ยแล้วเป็นใครเป็นใครเป็นอะไรเป็นอะไร
ครับ
ก็ไม่ตอบก็ตอบว่ากูจะเอามันไปกูจะเอามันไป
อืม
ทีแรกกูว่ากูจะไม่เอามันแล้วเพราะกูเบื่อแมงหูหิ้นแล้ว
ครับ
กูเอาไปทุกปี
อืม
ปีนี้กูว่าจะไม่เอา
อืม
แต่มันลบหลู่กู ผมกับพวกอาจารย์ผู้กำกับพวกครูฝึกก็เลย มันท่าไม่ดีละไม่น่าใช่มันแน่นอนเลย
ครับ อืม
เราก็เลยเช็ครีเช็คกันไปว่า ถ้าไม่ใช่น้องนักศึกษาจริงอ่ะต้องรู้เรื่อง
ครับ
ต้องรู้เรื่องในมหาลัยนี้ดี
อืม
เขาก็เลยถามว่า พอยังไม่ไม่ทันได้ถามนะพี่เขาก็ตอบกลับมาว่า
ครับ
ไม่ต้องถามหรอก
เออ
กูเป็นผีอยู่เนี่ยกูตายอยู่เนี่ยมานานแล้วตั้งแต่สร้างมหาลัยนี้ขึ้นมาละ
เออ ครับ
ที่กูจะเอาไอ้เด็กคนนี้ไปน่ะก็มาลบหลู่กู
อืม
<coughs> โทษนะครับพี่แจ๊ค
ครับ ครับ
ตัวที่พอดีเสียงแห้งมันจะหน่อย
ฮะ
หลังจากนั้นก็ เขาก็เล่า เล่าประวัติ ว่าเอ้ยมีคนตายที่ตึกนี้
อา
ตายในลิฟต์นะตึกนี้ตายในลิฟต์นะ
ครับ
ตึกนี้มีการตกตึกตายนะ
อืม
ก็คือถามก็คือเล่ามาคือแล้วผมก็ถามถามตรงหมดนะครับถามถามอาจารย์ผู้กำกับแล้วว่า
ตรงหมด อืมอืม อืม
มันตรงใช่ไหมพี่
ครับ
แกก็บอกใช่
เออ
ซึ่งน้องรอดอปีห้าคนเนี้ย ไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะรู้เรื่องทั้งหมดได้เพราะว่า มันเป็นมันเป็นเรื่องที่นานมามากแล้วเรื่องตำนานนี่มันนานมามากแล้วถ้าน้องเขาเพิ่งอยู่ปีสองของมหาลัย
อา อา
ครับผม
ครับ
ก็เลยอืมก็เลยเริ่มเชื่อละ
อืม
เขาก็ พูดอยู่นั่นแหละว่ากูจะเอามันไปอยู่ด้วยกูจะเอามันไปอยู่ด้วยเขาบอกให้
ครับ
ให้มันปล่อยมันข้ามมาฝั่งนี้
อืม
คือข้ามมาฝั่งป่า ข้ามมาฝั่งป่า เราก็เฮ้ยแล้วทำยังไงอ่ะ ทำยังไง แลกได้ไหมที่จะไม่ให้ไม่เอาน้องคนนี้ไป
ครับ
เขาก็บอกว่า พามันมาฝั่งป่าก่อน
ครับ
พวกมึงก็พามันมาได้พวกมึงมีคน จิตแข็งอยู่นั่นน่ะมึงก็พากันมาได้
อืมๆ
ผมก็มองหน้ากันก็เลยเออ งั้น ไปก็ได้ก็เลยเกี่ยวแขนกันไว้เจ็ดคน
ครับ
รวมทั้งน้องนั้นก็พาน้องเขาเดินไปแต่ไปหยุดที่ตรงกลางถนน
อืม
กะจะไม่ไม่ข้ามไป
ครับ
ระหว่างนั้นน้องน้องปีห้าคนนั้นก็มีอาการที่เจ็บหน้าอก เจ็บหน้าอกแบบ แล้วก็พูดว่า เขาจะเอาผมไปแล้วเขาจะเอาผมไปแล้ว
อืม ครับ
พอไปถึงกลางถนนแล้วเราก็เห็นเงาดำๆนะครับผมตรงตรงตรงพุ่มไม้ตรงต้นไม้ในป่านั้น
อืมอืม ครับ
แต่เราก็เราก็ไม่ได้ไม่ได้พูดเสียงดังกันแล้วก็ กระซิบกัน
อืม
มองหน้ากันก็เออเห็นเห็นเหมือนกัน
อืม ครับ
เราก็ถามว่าเอ๊ะ เรา ขอเป็นอย่างอื่นได้ไหมที่จะไม่ให้เอาชีวิตน้องรอดอนี้ไป
ครับ
เขาก็เหมือนจะจะยอมใจอ่อนเขาก็เลยบอกว่า ขอเป็นหัวหมูกับอาหารคาวหวานได้ไหม
อืม อืม
เพราะว่าเขาก็ไม่อยากไม่อยากที่จะ จะจะกินหรอกแมงหูหิ่นเนี่ยถ้าภาษาเหนือเนี่ยแมงหูหิ่นก็คือคนเนี่ยพี่
ครับ อืมอ๋อเรียกเรียกคน ว่าอืมอะไรนะฮะ
ครับผม แมงหูหิ่น
แมงหูหิ่น
แมงหูหิ่นครับผม
เออเออเออ
ครับ เขาก็ไม่อยากกินนะเขาก็อยากเขาก็ขอมาขอมาเออเราก็
ครับ
มองหน้ากันแล้วก็เฮ้ย ก็คือ โอเคเราก็รับปากไป
อืม ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า เอาของไหว้ทั้งหมดเนี่ย ไปไหว้ที่ใต้ต้นไม้ไปให้ที่ใต้ต้นไม้
อืม ครับ
ต้นหนึ่ง ซึ่งต้นไม้ต้นนี้มันจะอยู่ข้างตึก เขาเรียกว่าตึกจีนนะครับผม
ครับ
เขาบอกลักษณะของต้นไม้นี่เลยจะเป็นต้นไม้สูงใหญ่
อืม
และจะมีเก้าอี้หนึ่งตัว
อืม
อยู่ตั้งอยู่นั่น พอเราตกลงเสร็จก็กลับมาที่พากันกลับมาที่กกอฝึก
ครับ
กองอำนวยการฝึกนะครับผม
ครับ
ก็มานั่งปรึกษากันก็คุยกันตกลง
อืม
เผอิญลืมไปวันนั้นเป็นวันโกน
ครับ
เราจะไปหาหัวหมูได้ที่ไหนมันก็ไม่มี
อืม อืม
ก็เลยพาพาน้องเข้าไป ไปคุยกับเขาใหม่ว่าเออผมพอดีว่าเป็นวันโกนเนี่ย ขอเปลี่ยนจากหัวหมูเป็นอย่างอื่นได้ไหม
ครับ
เขาก็ตอบว่า ขอเป็นไก่สดเออขอเป็นไก่เป็นๆแล้วกัน
อืมอืม
เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ย เขาเล่าเลยว่า เคยมีไก่เป็นๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเขาเลี้ยงไว้ตรงเนี้ยมีคนเอามาถวายเขาตรงเนี้ยเยอะ
อืม ครับ
แต่ก็มีคนรุ่นใหม่เนี่ยมาจับไปกินหมด
อืม
เขาก็เลยเหงาเขาเลย ขอไก่เป็นๆตัวหนึ่ง
ครับ
พอโอเคเราตกลงรับปากเสร็จ เราก็เลยขอว่า ขอให้เนี่ย พาไปดูได้ไหมว่าต้นไม้ต้นนั้นอ่ะมันอยู่ตรงไหน
อืม ครับ
ก็น้องเขาก็เดินพาเดินไปเราก็
อืมอืม
เกาะเกี่ยวแขนกันไปเลยครับเกี่ยวแขนไปเจ็ดคนเดินไป
อืม
ไปถึงต้นไม้ต้นนั้นคือปรากฏว่ามันเป็นจริงๆอย่างที่เขาบอกเลย
ครับ
ซึ่งอาจารย์ผู้กำกับเขาก็ไม่รู้ พวกผมก็ไม่รู้ และน้องเขา ชัดเลยครับไม่มีทางรู้ได้เลยว่าลักษณะต้นไม้ต้นนี้จะเป็นยังไงเพราะว่ามันมันอยู่หลังตึก
ครับ
ซึ่งซึ่งเราไม่ได้ไปทางโซนนั้นไม่ได้ไปฝึกกันโซนนั้นอยู่แล้ว
ครับ
ต้นไม้นี่มันจะเป็นต้นไม้สูง
อืม
มีเก้าอี้หนึ่งตัวอย่างที่เขาบอกไว้จริงๆ
ครับ
แต่พื้นต้นไม้นั่นอ่ะไม่มีไม่มีหญ้าไม่มีอะไรขึ้นเลยนะเหมือนว่าว่ามีคนมาทำความสะอาดอยู่ตลอด
ครับ
พอไปถึงนั้นน้องเขาก็น้องคนนั้นก็เลยล้มลง
อืม
สลึมสลือพวกเราก็เลยพากันพากันกลับมาที่กองอำนวยการฝึก
อืม ครับ
ก็มาถามน้องเขาว่าเอ้ยทำไมเป็นอะไรอ่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้
นั่นสิ
คือจริงๆน้องน้องเขาก็เล่าว่าพอดีว่าผมไปฝั่งป่าแล้วผมไปฉี่
ครับ
ฉี่ฉี่ใส่ตอไม้ซึ่งเขาโบกปูนทับไว้
อืม ครับ
ซึ่งก็วิญญาณตนนั้นก็บอกว่าเออเนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วเราก็เห็นกลุ่มควันกลุ่มกลุ่มสีดำนั้นน่ะอยู่ตรงนั้นจริงๆ
ครับ ครับ
ประจวบกับน้องเขาเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์ด้วย
อืม
วันนั้นเป็นวันโกนปกติน้องเขาจะมีตะกรุดคาดเอวของเขา
ครับ
วันนั้นตะกรุดไม่รู้หายไปไหน
อืม อืม
ก็เลยมีเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ครับ
ครับผมพอตอนเช้าแล้วก็เราเราหลังจากนั้นมาไม่มีใครนอนได้นอนเลยครับเรื่องราวเสร็จประมาณสักตีสองตีสามเนี่ย
อืมอืม ครับ
ทุกอย่างปกติละ
อืม
ไม่มีใครกล้านอนเลยสักคนหนึ่งเพราะว่า
อืม
กลัวกลัวกันเอ๊ะเขาจะเข้ามาทำอะไรในในฝันในอะไรหรือเปล่า
ครับ
ด้วยความไม่รู้เนาะเราก็ไม่ไม่พากันไม่นอนสักคนเลยตื่นเช้ามาเราก็อ่ะให้นักศึกษาที่เหลือทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อ
ครับ
แต่เรากลุ่มเราที่เจอเมื่อเรื่องเมื่อคืนเนี่ยจะเอาของเนี่ยทั้งหมดที่เขาบอกไว้ตกลงกันไว้เมื่อคืนนะครับ
อืม
มาไหว้ที่ต้นไม้ต้นนั้น
ครับ
ตอนไหว้เนี่ยมีพี่อาจารย์ผู้กำกับสามคนที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
อืม
เขาแหงนขึ้นไปบนต้นไม้
ครับ
แล้วก็เห็นเป็นผู้หญิง
เออ
นั่งอยู่บนกิ่งไม้นั่นเลยครับพี่
เขาบอกเป็นลักษณะแบบไหนไหมฮะ
เป็นผู้หญิง
อา
ผมสั้น
อืม
ใส่เสื้อผ้าเก่าๆหน่อย
หุย
นั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งไม้
ครับ
คือเห็นกันสามคนคือคือเขาไม่ได้บอกตอนนั้นนะครับเขามาบอกหลังจากที่ไหว้เสร็จอะไรเสร็จแล้วกลับกลับไปละ
อา ครับ
ก็มันนั่งเขาเห็นว่านั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งไม้
อืม
ที่เราไปไหว้เลย
ครับ
แล้วที่แปลกอีกเรื่องหนึ่งคือไก่อะครับเขาขอไก่เป็นเป็นไม้ใช่ไหมพี่
อืม อืม
เรามัดขาใส่กระสอบไว้
ครับ
พอมาถึงที่ไหว้เนี่ยเราแกะเชือกที่ขาไก่ออก
อา อา
แล้วก็ปล่อยไก่ปกติไก่มันต้องวิ่งใช่ไหมพี่
ครับ
อันนี้ไก่มันอยู่ตรงนั้นนะพี่มันเดินจิกเดินไปเดินมามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืมอืม อืม อืม
ทั้งที่คนคนก็เยอะแล้วก็มันเพิ่งโดนจับมาด้วย
ครับ
ครับ ก็ หลังจากเสร็จนั่นก็
อืม
พากันกลับกลับเสร็จก็ กันนะครับพี่เขาก็เล่าให้ฟังเออเจอเจอนะเจอผู้หญิงบนต้นไม้จริงๆเสร็จแล้วตอนเย็นเราก็ไปนั่งไปนั่งไปนั่งกินข้าวไปนั่งดื่มกันที่ร้านร้านขายของซึ่งเป็น
ครับ ครับ
เขาเรียกว่า ร้านแม่สีเป็นเป็น แกเป็นเจ้าหน้าที่เก่าของของมหาลัยเนี่ย
ครับ
ก็เลยนั่งคุยกันถึงเรื่องนี้แล้วแม่เขาก็ถามว่าเออ ไปเจออะไรกันมาก็เลยเล่าให้แกฟังทั้งหมด
อืม อืมอืม
แกก็เลยบอกอ๋อ ไม่น่าแปลกใจหรอก
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ประตูสองขึ้นไปอ่ะ
อืม
เป็นป่าช้าเก่าทั้งหมดเลย
ครับ
ครับ แล้วก็ มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ที่มันเชื่อมโยงกับสถานที่แห่งนี้พี่
ครับ
ตอนตอนนั้นตอนผมเป็นนักศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่
อืม
ผมก็ไปถ่ายหนังที่ที่เนี้ยสวนป่าเหมือนกันพี่ไปถ่ายถ่ายละครส่งอาจารย์
ครับครับ
ตอนมีฉากหนึ่งที่ เป็นฉากต่อสู้กันแล้วมีการฆ่ากันเนี่ยพี่
อืม
มันจะทำมันต้องทำปืนตกในสถานที่เกิดเหตุเพื่อให้
ครับ
พวกคนที่รับบทเป็นตำรวจเนี่ยเข้ามาหาหลักฐานว่าเออมันตายจากสาเหตุอะไรยังไง
ครับ
คือหลังจากถ่ายเสร็จ ถ่ายทำเสร็จอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอะ พา เพื่อนๆผมพากันเดินหาปืนนะพี่
อืมอืมอืม
ไม่เจอ
อืม
ส่องไฟอะไรหมดอะไรก็แล้วเดินหาทั่วทุกตารางนิ้วก็แล้วไม่เจอ
ครับ ครับ
จน ผมซึ่งรับบทเป็นตำรวจอะพี่
อืม
ใส่ชุดตำรวจเต็มยศ เข้ามาที่เกิดเหตุ ก็เลยเจอเจอปืนนะพี่
อืม อืมอืม
ครับผม
ครับ
ขอเรื่องเรื่องเรื่องเล่าในมหาลัยนี้ก็ก็มีเยอะครับก็มีมีเจอมีเจอเป็นปะปลายบ้างครับผมก็จะประมาณเนี้ยครับพี่
อ่า ครับ อืม แต่ส่วนมากในเหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเป็นปัญหาโลกแตกเลยนะกับเด็กๆที่ไปเข้าค่ายอ่ะผมเรียกว่าเป็นการเข้าค่ายก็แล้วกันแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อาจจะปวดปัสสาวะ ไปปัสสาวะผิดที่ผิดทางมันก็เป็นปัญหาโลกแตกที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ใช่ครับพี่
เราเคยคุยแล้วว่าบางทีแบบ อืมด้วยความที่คนมันปวดฉี่ปวดปัสสาวะอะเอาจริงๆเอาพูดกันตรงๆบางทีก็เห็นแล้วว่าอ๋อตรงนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะมีอะไร ใช่ป่ะคือมันไม่มีห้องน้ำมันไม่มีที่ไหนที่จะไปไปฉี่ไปปัสสาวะได้อะเห็นอ่ะเป็นตอไม้อะไรก็ปล่อยซะตรงนั้นมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแต่มันดันมีไง
ใช่ครับ คือ คือ ครับพวก
อืม
คือมันเป็นดวงของน้องเขาด้วยเพราะว่า
อืม
เราอ่ะก็เดินไป ไปฉี่ฝั่งฝั่งนู้นเหมือนกันแต่
ครับ
ไม่ดันไปโดนไอ้ตรงตอไม้ตอนเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
ครับ แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่เออน้องเขาตะกรุดคาดเอวไม่มี
ครับ
เออเรื่องเรื่องตะกรุดนี่คือตอนเช้ามาเนี่ยไปเจอคือตกอยู่ข้างของรถน้องเขา
อืม ครับ
ตกตอนลงรถ พอดีเลย
อืมเหมือนจังหวะเหมือนดวงอะไรของเขาอะเนาะ
ครับผม ใช่ครับพี่ใช่น่าจะเป็นดวงของเขามากกว่าครับ
เออ ครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการไปเข้าค่ายเรื่องของการไปฝึกอะไรลักษณะแบบเนี้ยก็มักจะมีเรื่องเล่า ที่มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันในรุ่นต่อรุ่นเนี่ยอยู่เสมอเสมอ
ครับผมพี่
เออนะครับได้ครับคุณเบนโตะนั่นคือเรื่องของคืนต่อรอง
ครับผมพี่ก็ก็
เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อเก้าปีที่ผ่านมานะ
ใช่ครับผมก็จะมีเรื่องปะปายที่ที่เจอแบบ
ครับ
แบบเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องสั้นเพราะว่าสมัยเมื่อก่อนผมก็ทำทำงานกู้ภัยอยู่ที่
ครับ
ที่ปราจีนบุรีเนาะก็เจอเรื่องเรื่องสั้นๆเล็กๆน้อยๆไว้ไว้วันหน้าเดี๋ยวผมจะ
ครับ
เรียบเรียงมาเป็นเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็จะเล่าเป็นเรื่องสั้นให้ฟังแล้วกันเนาะ
ได้ ได้เลยครับสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาที่ทีมงานนะคุณเบนโตะนะ
ได้ครับพี่ครับผม
โอเค คุณเบนโตะขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้โทรมาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ